วิธีการเข้า map Red vs Blue นะคะ ก็กดที่ Change ทางด้านขวาของ Lobby นะคะ พอกดแล้วมันจะมาที่ Discover นะคะ เลื่อน scroll เมาส์ลงมานิดนึงจะเห็นแถบ Feature กดที่ map ได้เลยนะคะ ถ้าต้องการที่จะเข้าไปแบบ Public และถ้าเกิดเพื่อนๆกดหัวใจไว้ที่ map เนี่ยนะคะ มันจะเป็นการ save ลง Favorite เพื่อที่คราวหลังเนี่ยเราจะได้ค้นหาง่ายๆ พอกดหัวใจแล้วมันจะไปอยู่ใน My Library นะคะ เห็นไหมคะใส่กดไว้2 map มันก็แสดง2 map เลย ถ้าใครอยากเข้าไปแบบ private นะคะ ก็ไปที่ Island Code นะคะ มาที่หน้านี้กดพิมพ์เลขตามนี้นะคะ แล้วก็กด enter มันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้มาให้เลือก play ค่ะ พอเลือก play แล้วมันจะกลับมาที่ lobby ด้านขวาเนี่ยมันจะมีคำว่า private game อันนี้แปลว่าเราจะเข้าไปโหมดนี้แบบ private คือแบบส่วนตัวไม่เจอคนนอก และถ้าเกิดว่าอยากจะเจอคนนอกก็กดอีกทีตรงนั้นนะคะ เลือกเป็น public game ได้เลยค่ะ Get eliminations in Red vs Blue Rumble เราจะต้องฆ่าคนในโหมดนี้จำนวนทั้งหมด 50 คน ทีนี้การฆ่าคนจำนวนทั้งหมด 50 คนเนี่ยมันดูเยอะมากๆ แล้วก็บางคนที่เล่นไม่เก่งอาจจะคิดว่าน่าจะทำไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันทำได้ง่ายมากนะคะ เพราะว่าทรายก็เล่นไม่เก่งเหมือนกัน แต่ว่าทรายรู้วิธีการทำไง ก็อย่างแรกนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องไปหาทีมค่ะ สัก 4-6 คนนะคะ มาช่วยกันทำ quest ในโหมดนี้ โดยที่เมื่อเรากดเริ่มเกมมาแล้วเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็จะเข้ามาใน map แบบที่ทรายกำลังอยู่ แล้วก็จะถูกแบ่งเป็น2ฝั่งคือฝั่งแดงและฝั่งน้ำเงิน ก็ทำการแบ่งฝั่งใช่ไหมคะ แล้วตกลงกันว่าใครจะเป็นคนเริ่มทำ quest ก่อน อย่างอันนี้นะคะทรายตกลงให้ฝั่งน้ำเงินเป็นคนทำก่อนใช่ไหมคะ เราก็จะมาบุกบ้านฝั่งแดงค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาข้างในฐานของฝั่งแดงเนี่ยจะเสียเลือดทีละ10หน่วยนะคะ ก็ตกลงกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ไล่ยิงเลยค่ะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องให้คนที่อยู่อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาวิ่งออกมานะคะ เราสามารถให้เพื่อนที่จะถูกฆ่าก่อนเนี่ยสลับจอไปเล่น Facebook ได้เลย แล้วเราก็ไปยิงเขาที่จุดเกิดได้เลย ที่ทรายบอกว่าเวลาเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะถูก damage ทีละ10ใช่ไหมคะ แต่เมื่อเราฆ่าคนได้เนี่ยเราก็จะได้เลือดได้เกราะคืนมา ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าเพื่อนๆจะเสียเลือดจนตายนะคะ เพราะว่าเราฆ่าปุ๊บเพื่อนก็จะเกิดปั๊บเราก็ฆ่าต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำ quest หลายๆอันจบในตาเดียวนะคะทรายขอแนะนำให้ใช้อาวุธเป็นลูกซองหรือ snipe ในการฆ่า เพราะว่ามันมี quest ที่เราจะต้องทำ damage ด้วยปืน snipe หรือลูกซองในโหมดนี้เนี่ยจำนวนทั้งหมด 5,500 หน่วย เมื่อเพื่อนๆใช้ snipe ยิงหัวนะคะ จะได้ 200 กว่าเลยค่ะ ยิงไม่กี่ทีมันก็ครบแล้ว แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อทรายฆ่าคนนะคะทรายก็จะได้เหรียญทางด้านขวาด้วย เรายังมี quest ที่ให้ซื้อของในระดับ Legendary ที่ ในโหมดนี้นะคะจำนวนทั้งหมดน่าจะ 6 หรือ น่าจะ 6 อันนะคะ ทีนี้พอเพื่อนๆฆ่าคน 50 คนแล้วใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนคนให้คนอื่นในทีมเนี่ยมาทำ quest กันบ้าง แล้วเพื่อนๆก็เดินไปที่ฝั่งเกิดของเรานะคะ แล้วก็ทำการซื้ออาวุธในระดับสีทองจำนวนทั้งหมด 6 อัน เท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะผ่าน quest นี้ในเวลาไม่นานค่ะ